ค่ะเพื่อนๆเอเจนต์อสังหาทุกท่าน วันนี้นะคะโอก็มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะจะคัดกรองลูกค้าทางโทรศัพท์อย่างไรนะคะ
ใน
วันนี้ลูกค้าที่โอหมายถึงก็คือ buyer นะคะหรือว่าผู้ซื้อยกในการพูดคุยต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานในลักษณะของ
ตัวอย่างที่โอซื้อ
เอเจนต์ที่ represent seller นะคะหรือว่าทำ exclusive listing นะคะซึ่งการทำ exclusive listing เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าทรัพย์นี้เนี่ยมันพร้อมซื้อพร้อมขายอยู่แล้วนะคะ สภาพเนี่ยพร้อม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าโทรมาเนี่ยนะคะก็คงจะไม่ต้องอกลับไปถามว่า owner คะตอนนี้ยังว่างอยู่ไหมนะคะหรือว่าพร้อมขายไหมนะคะก็คือเป็น scenario ที่ทุกอย่างมันพร้อมนะคะ ทีนี้ในตำราเรื่องของการคัดกรองลูกค้านะคะนะคะหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของใช้หลักการของ M A N นะคะหรือใช้ man นะคะก็คือว่าเราคัดกรองเพื่อให้รู้ว่าเขาเนี่ยมี money พร้อมซื้อไหมนะคะ A ก็คือ authority นะคะก็คือมีความสามารถในการซื้อหรือเปล่านะคะเป็นผู้ที่พร้อมในการตัดสินใจหรือเปล่า และ N ก็คือ need ของเขานะคะก็คือความจำเป็นที่เขาจะซื้อสินค้านั้นๆนะคะแต่ทีนี้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโอก็ทดลองมาหลายวิธีนะคะแล้วก็เอามาปรับให้เข้ากับตัวเองนะคะก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยเวลาทำงานนะคะโอจะใช้ทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะก็คือว่าคนที่เขาเข้ามารู้จักเรานะคะพบกับเราครั้งแรกสิ่งที่ต้องสร้างให้เกิดขึ้นเลยก็คือสายสัมพันธ์นะคะ first ก็คือ build rapport ค่ะก็คือเชื่อมสายสัมพันธ์ นะคะ อันดับที่สองก็คือในการสนทนาในแม้แต่ในครั้งแรกก็ตามเนี่ยเราจะต้องสื่อสารเพื่อให้เขาเห็นความแตกต่างนะคะ positioning yourself นะคะแสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือ decide to hire นะคะก็คือลูกค้าตัดสินใจที่จะทำงานกับเราหรือรับนัดเรานะคะแล้วก็ไปใน step ต่อไปก็คือเรื่องของการ service นะคะก็คือขั้นตอนต่างๆในกระบวนการขายการปิดการโอนนะคะทีนี้ในเรื่องของการรับสายลูกค้าเนี่ยนะคะเราจะสื่อสารยังไงให้มีประสิทธิภาพโดยใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะคะเทคนิคที่โอใช้นะคะเวลาที่มีลูกค้าโทรมานะคะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโทรมาถามว่าสวัสดีค่ะนะคะ ห้องนี้หรือว่าบ้านหลังนี้เนี่ยยังว่างไหม นะคะ โทรมาถามเนี่ยแสดงว่ามีเงินนะคะโอก็จะบอกลูกค้าเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ว่างอยู่ค่ะคุณลูกค้าสนใจจะนัดเข้าไปชมวันไหนดีคะ นะคะโอนัดเลย อีกคำถามถัดไปบทสนทนาถัดไปที่โอจะคุยกับลูกค้านะคะเพื่อเป็นการคัดกรองว่านะคะสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันตรงกับทรัพย์ที่เรามีไหมนะคะแล้วก็สถานะลูกค้าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในขั้นตอนไหนของกระบวนการหาบ้านนะคะโอจะใช้คำถามกับเขาว่าให้โอหาห้องหาบ้านให้คุณลูกค้าได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาคุณลูกค้าโอขออนุญาตถามคำถามสัก สองสาม คำถามเพิ่มเติมได้ไหมคะลูกค้าที่เขาเนี่ยสนใจจะทำงานกับเรานะคะเขารู้แล้วว่าทรัพย์เราว่างนะคะอยากจะไปดูแล้วนะคะเราถามเพิ่มเติมแล้วเราบอกประโยชน์ว่าไอ้ที่ถามเพิ่มเนี่ยถามเพิ่มเพราะอะไรส่วนใหญ่เขาก็จะตอบค่ะนะคะว่าอ๋อได้ค่ะนะคะ เราก็ถามเพิ่มนะคะว่า คุณลูกค้าไปดูที่ไหนมาบ้างแล้วคะ นะคะ เขาก็ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยหาบ้านดูนานนะคะดูหลายที่เขาก็จะบอกเรามาว่า ไปดูที่ไหนตรงไหนมาแล้วบ้างนะคะโครงการนั้นโครงการนี้นะคะ เราก็ถามเขาว่ามีที่ไหนถูกใจมากที่สุดคะลูกค้าก็จะบอกว่าอ๋อไปดูโครงการนี้มาถูกใจมากเลยนะคะ อ๋อถูกใจมากเลยนะคะราคาใกล้เคียงกับทรัพย์ที่โอบีเลยนะคะแล้วเพราะอะไรคุณลูกค้าถึงยังไม่ได้ตัดสินใจแล้วคะเนี่ย ก็ถามไม่เป็นธรรมชาติค่ะนะคะลูกค้าก็จะบอกมาค่ะว่าไอ้สิ่งที่เขาอ่ะยังหาไม่เจอนะคะยังไม่ได้เป็นความพึงพอใจสูงสุดของเขาหรือความต้องการสำคัญของเขาที่มันยังไม่ได้ได้รับการตอบสนองเนี่ยมันคืออะไรตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่าเขาไปดูกับโครงการสอเสือมานะคะแต่ว่ายังจบกันไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องของราคาอ่ะเราก็จะรู้ได้ใช่ไหมคะว่าเคสนี้เนี่ยโอเคมีความพร้อมที่จะซื้อนะคะ แล้วก็ไปดูมาแล้วนะคะแล้วก็ติดเรื่องราคาแสดงว่าเคสนี้เนี่ยค่อนข้างจะ qualify มากๆทีเดียวมีความพร้อมที่จะซื้อแต่ว่าติดที่เรื่องราคานะคะเราก็ recreate กลับไปนะคะว่าอ๋อ ติดที่เรื่องของราคานะคะแล้วก็หยุดนะคะ ลูกค้าก็จะบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียวหรอกค่ะนะคะเรามีผู้สูงอายุจะอยู่ด้วยนะคะห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องปรับเยอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะทำการเรโนเวทได้หรือเปล่า บ้านที่คุณมีเนี่ยห้องน้ำผู้สูงอายุเป็นยังไง นะคะพอถึงตอนนี้นะคะเราก็จะได้ยินแล้วล่ะค่ะว่าสิ่งสำคัญสำหรับลูกค้าเคสนี้เนี่ยนอกจากเรื่องราคาแล้วเนี่ยเขายังมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ในบ้านแล้วตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของว่าห้องน้ำของบ้านสไตล์ที่เขาชอบเนี่ยนะคะมันไม่สามารถจะปรับประตูทางเข้าให้มันใหญ่พอที่จะเอาผู้สูงอายุเข้าไปอาบน้ำได้นะคะเราก็จะได้มีโอกาสกลับมาดูว่าทรัพย์ของเราที่เรามีเนี่ยนะคะมันแมทช์กับเขาหรือเปล่า นะคะเราฟังแค่นี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องเช็คอีกรอบนึงค่ะว่าอ๋อตอนนี้เนี่ย คุณลูกค้าติดปัญหาสำคัญก็คือว่าที่ผ่านมาคือเจอบ้านที่ถูกใจแล้วแต่ติดเรื่องของราคากับเรื่องของ ห้องน้ำที่ไม่พร้อมสำหรับการที่จะดูแลผู้สูงอายุแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ถามเช็คให้หมดเลยนะคะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ เขาก็บอกก็ไม่มีแล้วล่ะเนี่ยที่หาอยู่ก็คือตามนี้เราจะได้รู้ว่านะคะความต้องการความคาดหวังของลูกค้าที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองน่ะมันอยู่ตรงไหนนำมาใช้เป็นข้อมูลนะคะตรวจสอบกับทรัพย์ของเรานะคะว่ามันตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่านะคะและถ้าทรัพย์ที่เราไม่ที่เรามีอยู่ที่ถืออยู่เนี่ยนะคะมันไม่ตรงเราก็บอกกับคุณลูกค้าเขาได้เลย คุณลูกค้าค่ะขอบคุณมากเลยที่ให้ข้อมูลกับโออย่างชัดเจนนะคะ แต่น่าเสียดายค่ะบ้านที่คุณลูกค้าเลือกมาเนี่ยหลังที่โอบอกว่ายังว่างอยู่เนี่ยนะคะ มันอาจจะยากหน่อยในการที่จะเรโนเวททำห้องน้ำผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าพื้นมันเป็นต่างระดับนะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะโอขออนุญาตเช็คกับทีมงาน นะคะว่ามีทรัพย์ที่เป็นสเปคที่เป๊ะๆตามที่คุณลูกค้าอยากได้เนี่ยนะคะมีหลังไหนที่ดูได้บ้างนะคะโอขออนุญาตทำการบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งกลับนะคะภายในเวลากี่ชั่วโมงก็ว่าไปนะคะแล้วเราก็จะได้ confirm นัดวันเวลาไปดูบ้านกันอย่างนี้ดีไหมคะคุณลูกค้า นะคะ ฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะrapport เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าลูกค้านี่ไว้ใจนะคะเขาตอบคำถามเรานะคะเรามีการถามคำถามนะคะมีการสำรวจลึกลงไปนะคะว่าความต้องการของเขาน่ะคืออะไรนะคะแล้วที่มันยังไม่ได้ ได้อย่างที่เขาต้องการเนี่ยเขาติดอะไรอยู่นะคะแล้วเราก็แสดงความจริงใจกับเขาไปเลยค่ะว่าของที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับที่เขาต้องการนะแต่ว่าเราจะช่วยดูให้นะคะเราก็จะต้องขอเวลานะคะไปเช็คนิดนึงนะคะว่าถ้าตรงสเปคเนี่ยมีหลังไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งกลับก็กำหนดเวลาในการแจ้งกลับกับลูกค้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นะคะบอกลูกค้าว่ากี่โมงกี่ชั่วโมงก็ต้องทำตามนั้นนะคะเพื่อเป็นการบิวrapportอีกชั้นหนึ่ง positioning ตัวเองให้แตกต่างนะคะ เรานะคะคือคนที่รับสายเร็วตอบเร็วรู้จักใช้คำถามนะคะฟังเขานะคะแล้วตอนที่บอกว่าจะโทรกลับก็โทรกลับตรงตามเวลาที่เราได้แจ้งเขาไว้นะคะเท่านี้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าก็เกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึงห้านาที นะคะ ในส่วนอื่นๆที่เป็นการคัดกรองลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินกู้ เรื่องของกำหนดเวลาย้ายนะคะ เอาไว้คุยกันหน้างานได้ค่ะ คุณเตรียมแผนไปเลยค่ะว่าคุณจะสัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง เตรียม questionnaire ไป เตรียม checklist ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะอุ๋ก็แชร์เป็นทิปสั้นๆเท่านี้สำหรับในการพูดคุยกับลูกค้าทางโทรศัพท์ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนร่ำรวยและสุขภาพดี สวัสดี